สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะพามาดู หิมะนะคะ หลังจากเจอหิมะ พายุหิมะสามวันนะคะ ก็ตอนนี้หิมะ หยุดตกแล้วนะคะ แต่ว่าให้ดูสภาพหลังหิมะหยุดตกนะคะ ก็เต็มไปด้วยหิมะแบบ เยอะมาก เยอะมาก ให้ดู ดูนี่นะคะ เห็นไหมคะ ทาง นี่ อันนี้คือแบบไม่ได้หนาหนาเท่าไหร่นะคะ แค่แบบประมาณ เลยเข่ามานิดนึงนะคะ ตรงนี้ นี่ คือแบบโอ้ my god หิมะ เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นหิมะเยอะขนาดนี้นะคะ เพราะว่าพายุเข้านะคะ แล้วก็ต้นต้นไม้เนี่ยก็จะแบบมีหิมะเกาะ แล้วก็เป็นน้ำแข็งก็จะดูสวยมากเลย จะเป็นแบบนี้ทางนะคะ ตรงประตูหน้าบ้านก็จะแบบหิมะเต็มเลย อืม เนี่ยให้ดูหิมะแบบสูงมาก <laughs> นี่ นี่คือความสูงของเขานะคะ คือจุดเนี้ยไม่ค่อยสูง ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ ตรงหน้าบ้านเนี่ยจะหนามาก คือคอกม้านี่แบบ ไม่มีที่ ให้ม้าเดินเลย มีแต่หิมะ นี่ คือแบบ อู้ เยอะมาก อันนี้คือสามีคลีนนะคะ เขามาคลีนหิมะบ้างแล้ว ถ้าไม่คลีนเนี่ยมันก็จะแบบว่าสูงแล้วก็หนามากนะคะ เนี่ยให้ดู ให้ดูต้นไม้นะคะ คือต้นไม้ก็แบบ สวย สวยเลย นะ แต่ว่าแดดแรงมากนะคะ คิดว่าอาจจะอยู่ไม่นานแล้วก็น้ำแข็งก็จะละลาย แต่ว่าตอนนี้เป็นภาพที่แบบสวยมากก็เลยถ่ายวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ให้ดูแบบ เดินไม่ได้เลย คือแบบว่า มัน มันค่อนข้างสูงอ่ะ อันนี้หิมะแฟนก็ต้องแบบว่าตักหิมะนะคะ ทำทางให้ม้าเดินกลับมา เดินกลับมาที่นี่ได้นะคะ ไม่งั้นคือเขาก็เดินไม่ได้ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบลึกเหมือนกัน ประมาณเท่าเข่าได้นะคะ ความสูง อากาศก็ หนาวเหมือนกันนะคะ แต่แบบพอทนได้นะคะ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ลบสิบองศาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือยังโอเคพอพอทนได้ แล้วแบบ ไม่ได้หนาวแบบ มากนะคะ พออยู่ข้างนอกก็คือโอเคใช้ได้อากาศถือว่า เพราะว่าแดดแดดช่วยด้วยนะคะ เพราะว่าแดดแบบนี้มันจะทำให้อุ่น ไม่หนาวมากนะคะ เย็น ใช่ เย็น นี่ค่ะ ให้ดู ไม่ต้องไปไหนเลย ถ่ายรูปกับหิมะข้างนอกได้เลยนะคะ เนี่ย คือแบบเยอะมาก ตอนนี้ไม่รู้สามีไปไหนแล้ว เยอะแล้วก็ไกลด้วยนี่ ให้ดู ให้ดูต้นนี้แบบดูสวยมากเลย คือมันเป็นเกล็ดหิมะ คือแบบ สวยมาก เกล็ดหิมะ เดี๋ยวมันก็จะละลายนะคะ เพราะว่าแดดค่อนข้างจะแรง ก็พามาให้เพื่อนๆดูนะคะ หลังหิมะตกนะคะ เพราะว่าสภาพตอนนี้ หิมะแบบค่อนข้างจะเยอะนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ ไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย